안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ aespa กันนะครับในตอนนี้เนี่ยสาวๆ aespa ได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยอีกหนึ่งโอกาสนะครับหลังจากที่เดบิวต์มาได้เพียงไม่นานเท่านั้นนะครับแต่ว่าความปังของ aespa นั้นเนี่ยก็ส่งผลต่างๆ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงได้อย่างมากมายเลยและนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับที่แฟนๆของ aespa นั้นเนี่ยภูมิใจในตัวทั้ง สี่ สาวมากๆ นั่นก็คือ aespa นะครับได้กลายเป็นตัวแทนของเด็กๆ Gen Z นะครับได้เข้าไปร่วมกล่าวสุนทรพจน์ที่งาน UN สองพันยี่สิบสอง High Level for Sustainability นะครับโดยในครั้งนี้นะครับ aespa ของพวกเรานั้นได้เข้าร่วมเปิดงาน สองพันยี่สิบสอง High Level นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นงานที่มีวาระสำคัญมากๆเลย ซึ่งงานครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นที่นิวยอร์กเวลาประมาณ เก้า นาฬิกานะครับของวันที่ ห้า กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของที่นู่นเลย และสาวๆ aespa นั้นนะครับก็ได้เป็น next generation to the next level นะครับที่มีความยิ่งใหญ่มากๆ ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของเด็กๆ gen ใหม่นะครับ Generation Z นั่นเอง ซึ่งการไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับ aespa เนี่ยก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานครั้งนี้ด้วย โดยได้ส่งตัวแทนนะครับนั่นก็คือ giselle นั่นเองเป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้ giselle เนี่ยก็ได้พูดนะครับประมาณว่าฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้รับเชิญมาที่นี่ในวันนี้ aespa ของพวกเรานั้นเป็นกลุ่มที่ข้ามโลกแห่งความจริง และโลกเสมือนจริง สมาชิก สี่ คนของเรานั้นอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง และยังมีสมาชิกอีก สี่ คนของพวกเราที่อยู่ในโลกของ Metaverse เราทุกคนนั้นมักถูกเรียกว่า Metaverse Girl Group ด้วยกัน ซึ่ง giselle นะครับก็ได้มีการกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยได้ดีมากๆเลยแฟนๆนะครับออกมาชื่นชมในความสามารถของ giselle ที่ giselle นั้นสามารถที่จะลิงก์ความสามารถของตัวเองที่เป็นแบบฉบับในวงนะครับนั่นก็คือ Dino Glossy นะครับซึ่งเป็นความสามารถของ giselle ในฐานะของสมาชิกจาก aespa เข้ามาใช้กับความเป็นจริงในโลกจริง ๆ นี้ได้นะครับเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยสามารถที่จะกล่าวสุนทรพจน์ได้อย่างดีเยี่ยม และทำให้แฟนๆเนี่ยภูมิใจในตัวเธอมากๆนะครับที่เป็นตัวแทนของวงออกมาพูดสุนทรพจน์ในครั้งนี้ และการไปในครั้งนี้เองนะครับทำให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเช็กประจำ UN นะครับได้มีการบอกเอาไว้เลยว่า aespa นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวแทนของเด็กๆ รุ่นใหม่ในเจเนอเรชันใหม่นะครับสมกับคำที่บอกไว้เลยว่า next level for the next generation นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เหล่าไม้เนี่ยภูมิใจในตัวทั้ง สี่ สาวมากๆเลย กับการไปร่วมงานของ UN ในครั้งนี้นะครับที่ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าทั้ง สี่ คนนั้นเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ และและก็ยังนำเรื่องราวของวงนะครับไปเปิดเผยสู่โลกกว้าง เป็นตัวแทนของเด็กๆเจเนอเรชันใหม่นะครับออกมาพูดถึงเรื่องราวของโลกใบนี้นะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วก็กำลังจะดำเนินต่อไปในโลกอนาคตข้างหน้า ซึ่งเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆจริง ๆ และก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจ มากๆเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa นั้นนะครับรู้สึกภูมิใจในตัวทั้ง สี่ สาวมากขนาดไหน มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มาชื่นชม aespa กับอีกหนึ่งภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของพวกเธอนะครับกับการไปกล่าวสุนทรพจน์ที่งานของ UN และสำหรับในตอนนี้นะครับ aespa เนี่ยก็ใกล้วัน comeback เข้ามาเต็มทีแล้ว มารอติดตามเป็นกำลังใจให้ aespa กันนะครับกับการ comeback ครั้งใหม่ของพวกเธอกับมินิอัลบั้มที่ สอง ที่มีชื่อว่า Girls ได้เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแล้วนะครับพวกเธอก็จะกลับมาให้พวกเราเนี่ยได้หายคิดถึงกันพร้อมกับมาเปิดโลกกวางยาโลกเมตาเวิร์สใบใหม่นะครับที่ทำให้แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งกับการ comeback ของ aespa เลยและสำหรับคลิปนี้อมก k-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยรวมไปถึงใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์แปะกันมาได้เช่นกัน มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ aespa กันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อันยอง